ประดิษฐานไว้ในจิตในใจของพวกเรา เอาโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพปาปัสสะอักรนังกุศลสูปสัมปทา
เป็น
สัจจิตตังปริโยทัปปนังเอตังพุทธาสาสนังนี่แหละคือกระดูกหัวอกที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา บ่แม่นธาตุดินธาตุน้ำของคนเฮาก็คือก่อนจะทำกุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะวันนี้มีพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่จะทำบุญใหญ่ก็ให้ชำระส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 างสิ่งที่บ่ดีบ่งามทั้งหลายออกโดยเฉพาะก็คือเอาศีลชำระและศีลทางพระพุทธศาสนาผู้ใดอยากทรงธรรมทรงวินัยให้จิตใจเจ้าของ
เจ้าของให้บริสุทธิ์จากเบามีหยังเจ็ดถูกเหลี่ยมใสมอง เดี๋ยวสิ่งดีสิ่งงามใส่มาใส่มาเหมาะสำหรับที่จะใส่ดวงใจของเจ้าของได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราชำระสะสางเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือทางพุทธศาสนาก็คือเอากุศล ก็คือเอาคุณงามความดีมาปลูกใส่พื้นที่ใจเจ้าของที่ได้รับการชำระสะสางเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้เพื่อบริสุทธิ์ใจเขาเอาพระพุทธเจ้าเสด็จออกไปนำกุศลของพระพุทธศาสนาก็คือการทำใจให้วิธีการ เพียรบ่ให้อกุศลเกิดยังทำไรใส่ตรงสิ่งบ่ดีบ่งามออกจากจิตใจไว้เฮ็ดจังไดจังสิรักษาได้อย่าได้ประมาทประมาโทมัจจุโนปะทังตายจากศีลตายจากสมาธิปีใหม่นี่อีกสี่ห้ามื้อก็ยังบ่มั่นใจเลยเนี่ยเพราะหยังมื้อนี้ก็เริ่มหนาว
ที่เลยที่มันเป็นก้อนแข็งๆสามารถจับ
แต่คนเกินอยู่ว่านี่เออ ถ้าให้เกินไม่รอดก็ไม่ยังแล้วอาสิพาสวดอิติปิโสเข้ามาบูชาเออ มาที่ตู้รับอย่างเดียวแต่หน้าที่กรรมการแจกพระ เนี่ยนี่แหละคนมันหูไปตัวเออจัน เป็นจุดที่ไปว่าเกิดมาถามอาจารย์ดอกเตอร์
<laughs>
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โยทิทังจ ตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต พุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสยุคานิกัสสะ ติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา พุทโธปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจ ตังเวทิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ วกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอันธปุริสปุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระวัดนั่นเป็นไปมา เออขึ้นทางนี้มันออกก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้ได้ตรงนั้นแหละ กล้วยดอกไม้ ขันบูชาพระธาตุอันนี้ขันบูชาพระธาตุก็จะมีขันครูขันครูส่วนหนึ่งก็ไปบูชากับครูบาอันนั้นส่วนที่ญาติโยมผู้จะลงน้ำมัน จะมีช่วงเวลาประมาณสิบห้าสิบเก้าบาทนี่ละ โยมที่หยอดหลายก็นั่นก็ว่าเป็นอย่างดอก ผู้ใดขึ้นไปแล้วผู้ใดจะเทศดาพาเมื่อแรกก็มานั่งความกันบูชาขันไว้บูชาวัตถุมงคลแล้วก็เอาไปสวดให้โยมสวดห้องอิติปิโสร้อยแปดเพิ่น อ่าเวียน พระธาตุบูชาพระธาตุญาติโยมผู้ที่มาที่หลังก็มา มาบูชาใจญาติโยมทั้งหลาย สำหรับดอกหมากไม้ หมากไม้ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ออกปฏิสงสัยจะได้ว่านอ ได้โยมแต่ว่าก็ให้แก่ ท่านที่แจกนี่ก็พูกัน เพิ่นก็ได้ว่าให้บูชาแต่ว่าจะไปตัดสินของอย่างแต่ก็บูชา
เลยนั่นดอกว่า ครับทุหา อ่าได้ได้ได้บ่เป็นหยังครับ
เลขานิมิตเจ้าอำเภอใหม่ครับ ที่สามสิบก็จะ ฉลองนี้ก็เป็นรองเจ้าอำเภอเมืองนครนายกครับมหาสมชาย แล้วก็นี่ก็วัด ศรีวงศ์ตื้อ นี่ ท่านเดช ท่านเลขาท่านมหาท่านอยู่รนท่านวน นอกนั้นเป็นอาจารย์เกียรติวัดพุทธารามแล้วก็จตบ้านคออาจารย์สมเกียรติ เอาไปก็ สิริพร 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 เอาละสี่เข้ามาเข้ามา
ครั้งละสี่คนเชิญครับ
สี่เลยครับ
โอเคครับเชิญลุกด้านด้านประตูนะครับ
ด้านซ้ายและของด้านซ้าย ครับ